อันอันนี้คืองวดที่แล้วบอกพ่อ
เออ นี่งวดที่แล้วก็ศูนย์หกแม่นวะ
เออ
มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์
เออ
แล้วก็มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่
ครับ
สองตัวสองตัวล่างเจ็ดกับแปดเนาะ
ครับ
มันออกสามเจ็ด
โอ้
ออกหกสอง
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
สาม
โอ้
เขาไม่ขายให้เลยเหรอพ่อ
มันบ่มีบัตรลอตเตอรี่นะ
ย
โอ
สวัสดีคุณพ่อจ้า
้ ครับสวัสดีครับพ่อครับ
เมื่อเช้านี้พวกนึงศรีสะเกษบ่วะ
เออ
เขาโทรหาบ่
โทรถามถามเรื่องเรื่องผมซื้อบัตรหลายเด้พ่อแต่ละเดือนผมซื้อบัตร40ตัวบ่ถือเบี้ยดอกว่าซั่น
เออ มาเจอพ่อสมปองเนาะ
อัน เอาซื้อเลขบ่มีหลักมันก็บ่ถือง่ายแล้วซั่นแต่นี่ก็รู้จักอยู่แต่ว่าบ่ถือเบี้ยได้ว่า
ครับ
อืม
โอ้หันหันหันมาทางนี้นะพ่อ
โอ้ อืม
เออหันมาทางลูกนะ
เพอเฮาก็
เออนั่นแหละครับ
รู้จักอยู่ว่าเลขมันมาเฮาก็ซื้อบ่ถือเขาของเฮาซื้อน้อยตัวนะว่าจังซี่
ครับ รับสายไม่เลยเหรอพ่อ
เออ โอ้ยมื้อแรกๆว่ามันเด็กน้อยมันก็ยุ่งเทพแล้วมันสิเห็นนำนี่โทรมาเล่นนำ
เขาโทรเขามาหลายๆ
เออ
เออคนมาหลาย
มาขอเลขบ่พ่อ
ทั้ง
เขาโทรมาขอเลข
โคราชแหน่นครปฐมแหน่
โอ
เออ
้คือดังแท้ป๊าดโธ่
อุดรแหน่ ทั้งบุระอันทั้งเหนือพุ่น
โอ้
คือดังแท้พ่อ
อืมทั้งลำพูน
เขาโทรมาขอสูตรป่ะพ่อ
เขาโทรมาถามเรื่องเลขว่ามันเป็นตัวใดก็พอเลขล่างว่าซั่นเป็นตัวใดก็ว่าซั่น
อืม
เออ
บักผู้หนึ่งก็อยู่อุบลพุ่น
เออ
อืม
อ้าว
บัดนี้พ่อไปซื้อตัวใดก็มันบ่มีนี่จมอยู่
ไปซื้อ 93เลขบนดอกบ่ได้ซื้อเลขล่าง
โอ้ ไปหาไสก็บ่มี
มันบ่ได้เขาว่ามันเบิดแล้วพอ
โอ้เก้า
โอ้
ว่าสิไปซื้อ
สามอั้นแล้วพี่น้อง
ถ้าไปซื้อ18ก็บ่ได้เลยเขาบ่มี
สิบ สิบแปดก็หาซื้อไม่ได้เลย
บ่มีไปไปลองเงินตลาดมันต้องบ่เห็นเลขมันมี8กับ9นี่ล่ะแต่ว่าเลขมันบ่ไปนำกันดอก
ป๊าดคือคักแท้
มันบ่นำกันดอกเลขมันไปคนละหม้อง
อื ม ก็คือว่าคุณพ่อ
เลขมันเลขมันสิไปคนละหม้อง
ก็เป็นเซียนล่างเนาะคุณพ่อเนาะ ถูกจนนับหลงเลยบอกว่า
ก็มันก็มันก็ถูกอยู่แหละแต่ว่าเราจับคู่ถูกมันก็เสียเปรียบมันอยู่ในคำนี่ล่ะ
ถูกบ่อยไหมเลขเลขพ่อเลขล่างเนี่ย
มันก็มันก็ถูกอยู่นะมันบ่ค่อยผิดนี่ล่ะเลขล่างน่ะ
ว่า
เออ มันบ่ค่อยผิดหลุดมือปานใดเดะ
โอ
แม่น้แม่น10งวดกันหลุดก็เลยงวดเดียวเท่านั้น
สิบงวดอะถ้าหลุดหลุดแค่งวดเดียว
เออแล้วว่าเทื่อนี้มานี่ถ้าลูกมาหานี่ มันก็มาทุกงวดอยู่เดะ
เออ
แต่เฮาจับบ่ได้นี่จับคู่มันมันบ่ได้ดอกเฮาก็บ่อยากเฮาก็อวดดีแหน่จักหน่อย
เออ
เออ
อยากซื้อตัวหนักๆเอาตัวเดียวอยากได้เงินเขาเดี๋ยวมันบ่เข้าให้เฮานี่แม่นบ่ล่ะ
อืม
อันผู้หนึ่งว่าอยู่โคราชคันมาลักเบียดหนูสิรูดดอกดอกว่าซั่นบ่มันบ่ได้รูดเด้อซั่นดอก
โอ้หลักแปดเขาว่าดังอยู่เด้
เออ
พ่ออั่นได้ตัวใดแน่หลักแปด
เรียก เรียกลักเปียดล่างนี่มันบ่ได้มันบ่ได้รูดแบบนั้นดอกซั่นดอกแต่ว่าแต่ว่า
งวดนี้พ่อได้หลักไหนครับ
ก็ได้เรียกแปดนั่นแหละเรียกล่างนั่นน่ะแปด
เอาพ่อ
ตัวเดียวเหรอพ่อ
กับเก้าล่าง
เฮ็ดมึงดูหลักแปดได้ตัวใด
เอาเฮ็ดสูตรให้ดูหน่อยพ่อ
เอามันมีอันเฮ็ดไว้มื้อนั้นเด้แม่นบ่
เอาเฮ็ดเฮ็ดใหม่พ่อเฮ็ดใหม่
เอาแต่เฉพาะหลักแปดน่ะแหมจับแต่หลักแปด
ที่จับไว้มื้อนั้นมีตัวใดล่ะมันมันมี81บ่มีเด้เนาะ
มี
เออมันมี81นั่นล่ะมี8118ล่ะครับเอา
อืม
ห่าเที่ยมันบ่แม่นมันสิผิดเดิ
ครับ เอาให้พ่อทำสูตรก่อน
เดี๋ยวนะเบิ่งงวดก่อนมันสิมีที่ออกของมันอยู่น่ะ06
คือเด่นหลักแปด FC ขอมาหลายแม่นบ่พ่อหลักแปด
งวดก่อนนั่นมันมา7กับ8แม่นบ่
ครับ
เลขล่าง มันเลยออก37เนาะ
อืม
อืมเลขงวดก่อนมันออก37กับกับ62
อืม
งวดนี้มันมาสองไทย มันมีสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองตัวนี้แล้วเนี่ยแปดกับเก้า
แปดกับเก้า
เออสองตัวนี่ละ
เอาแล้วเจ็ดกับศูนย์นี่ไม่เอาใช่ไหมพ่อ
ยกอีกแน่พ่อ
บ่แม่น
อันนี้คือมันจับได้หลักแปด
บ่แม่นเลขเจ็ดเลขมันเฮ็ดจังได๋ก็บ่แม่น
เออ
หือ
เลขเจ็ดนี่เป็นบ่ได้
โอ
เป็นจั่งใดพ่อ
้
ลูกสิเข้าใจได้ว่าเลขเลขเลขอยู่ล่างนี่ มันสิบ่ออกตัวเก่าจักเทื่อแม่นบ่
ครับ
ลูกเคยเห็นตัวออกตัวเก่าบ่บ่ออก
เลขล่างใช่ไหมพ่อ
เออเลขล่างถ้าสู้เลขล่าง
โอ
มันบ่ออก้ ตัวเก่าจักเทื่อแต่ว่าจับสิบงวดมันบ่เคยออกตัวเก่าจักเทื่อ
พ่อจับไปน่ะ
เออนี่ล่ะบ่ว่าได้จับแต่ว่าเลขล่างมันบ่มีสิทธิ์ออกตัวเก่าได้ดอก
เอาพ่อพ่อจับคู่ให้หน่อยพ่อ
เออนะจำไว้เพราะว่าคันเฮาสิสิเฮ็ดเลขนี่มันออกเก้าสี่มันก็บ่มีสี่กับเก้า
จับคู่ให้แหน่
ครับ
แม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
เลขออก28มันมีแปดกับสอง
ค่ะ มันจะบ่มานำกัน
งวดต่อๆไปสี่กับหกมันก็บ่มีสี่กับหกมันออกตัวใหม่ไปเรื่อย
ครับผม
คันเฮาสิบ่รู้เรื่องก็เสียเงินถิ่มซื่อ
โอ
เนี่ย้
เอา
เนี่ยแต่ว่าจะให้ตัวกันไปนำเด้อเลขเฮากันเอาจักหน่อย
ครับพ่อจับคู่มาเลยครับพ่อ อันนี้คือล่างใช่ไหมครับพ่อ
แต่เลข เออล่างมันมีแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดห้า
แปดห้า
มันมีสามตัวนี่แล้วแต่ว่าเนี่ยครับเอาเองนะ
ครับ แล้วเก้าแล้วพ่อ
แต่ว่า ทุกคนเออเรียกล่าง แต่ว่าล่างเฮาเฮาก็ได้เขียนว่าล่างอยู่
อืม
แต่ว่าเลขบนนี่มันมี มันมีเก้าสามเก้า
เก้า
เก้าสี่เก้าสองนี่เฉพาะบนนะ
อื
มันจะเป็นมันจะบ่คือกันดอก
มครับ
เพราะว่าเลขมันสิมาลักษณะบ่คือกันนะอืม
ครับ
มันสิเป็นลักษณะนี้ไหมมันสิเป็นจังซี่มาอยู่แล้วนะแม่นบ่
ครับ
อืมแต่ว่าเลขบนนี่มันอยากมันอยากซ้ำสีซ้ำดาวอยู่แล้วแต่ว่าเลขล่างนี่บ่มีหรอกมันบ่ออกดอกเสียดอกเสื่อนเลยอืมมันสิไปหน้าทักไส้ของมันเลย
อืม ครับ
ลูกก็เห็นว่ามันออกสามหนึ่งสองหนึ่งจังซี่มันสิบอกตัวเก่าดิเก้าสี่สี่หกสามเจ็ดมันสิไปหน้าแปดเก้ามันว่ามันออกมา
พ่อพ่อยกขึ้นอีกแหน่บ่เห็น
เออเลขเลขซุ่มเป็นเลขล่างนะ
พ่อ พ่อพับหน่อยได้ไหมครับ
พับแหน่
มันมันลายตา
พับให้เลา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพับให้แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวนะ
ละเพราะว่าเลขเขานี่มันสิเป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนะเห็นว่าล่ะ
อ่ะเอาพ่อนี่เอา
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้ก็ที่ถ้าเว้ากันกับผู้ใหญ่บ้านเขาผู้ใหญ่บ้านผู้เคยเขาเขาเรียกที่ว่าเขาเคยเอามาเขาก็ถามเขากัน มาแล้วมีแบบกับเขาของข่อยแบบเก้าเขาคือเขาเรียกเขาเนาะแบบกับเก้า
โอ้มาแปดกับเก้าสูตรชนกันบอกพ่อ
เออ เออมันชนกันของเขาสองตัวคือเขาเห็นปะ
โอ้
งวดของก้อนนี่เขามา มาสี่กับหกอืมมันเลยออกหกสองของเขามันบ่นิ่งดอกแต่ว่าเขาบ่รู้
แต่พ่อมาลูกคัดใหม่เด้อ
เออเออ
อืมเดี๋ยวคัดคัดลอกอีกรอบกัน
คือเลขอันพ่อไปซื้อมาแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าเขาเขา เขาที่จะถามเฮาซื่อๆ
ครับ
จ้า
ผู้เขาออกเลขมานี่เฉพาะเราเมียเด้อถามถามเราเนี่ย
เออ
เออ
เรามั่นใจว่าตัวใดมันเป็นเลขบนเลขล่างนะแต่ว่าเราก็เราเป็นคนขายเลขขายเนาะ
เออๆ
ครับ
กันก็จะได้กันไว้นะระหว่างสิ
อืม
แต่ว่าอย่าไปโพเลยเด้อมันบ่แนวดิเพราะว่าเฮามันอันอันอันตรายอยู่ดิเพราะว่าคันคันมันเป็นมานะว่า
สูตร สูตรนี้ยังไม่เคยหลุดบอกพ่อ
มันบ่มันบ่ใครหลุดดอกเลขนี่มันบ่หลุดดอกเลขล่าง แต่ว่าเลขบนนี่ลางเที่ยมันก็หลุดอยู่แต่ว่าเลขล่างนี่หลุดบ่ได้
มี โอ
เพราะว่าเลขล่างนี่มัน
้ ไม่ให้หลุดเลย
เออเลขล่างนี่มันบ่ใครหลุดดอก คือมันจะได้เลขแปดนี่เป็นเลขล่างแน่นอน
อืม มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
เออ มันสิเป็นจังซั่น
ครับ
มันมีพิรุธเอาของเฮาอยู่แหมที่ว่าพอซื้อเลขกันน่ะงวดก่อนเลขละมาแล้วผิดอยู่ดอก เลขละมา3กับ8ของพ่อนี่มามา4กับ0แม่นบ่
ครับ
ซื้อใส่กันนะว่า4กับ0บ่บ่ได้ <coughs> มันบ่ถูกถ้าซื้อก็ซื้อตัวของเจ้าใส่คันมันเข้าคู่งวดน่ะแต่ว่าแล้วแล้วก็เข้าคู่งวดงวดที่ว่ามันบ่เข้ามันมี3กับ8พอเลยไปซื้อ4
อืม ครับ
8กับ4 4 3มันออก4
อืม
6กับ4 1มันบ่ถูกแต่ของเฮาอยู่ได้ของเขาบ่อยู่
อื มครับ ครับผม
ก็บอกว่าเลขเลขเลขข่อยนี่มันจะเป็นเลขล่างหลายเด้อยายเอ้ยซั่นดอกแต่ว่าตัวบนมันมีอยู่ตรงต่างหากของมันอยู่ดอก
อืม พ่อนี่เซียนล่าง
เออเพราะเลขล่างมันสิหลุดมือบ่ได้ดอกแต่ว่าเลขบนนี่ลางเที่ยมันก็แม่นอยู่มันบ่ค่อยผิดดอกเลขบนก็ได้มันก็อยู่ได้อยู่
พ่อเป็นเซียนเลยล่ะไปคันแน เลขล่างเนาะ
เรียกร่างขอโทษที่ว่าคือว่ามันมันบ่หลุดมือดอก
โอ้
แต่ว่าเขาจับมือจับคู่ไว้จับมันสิถือบ่ถือ
โห อ่า
แต่ว่าคือว่าเรียกงวดนี้เลขจะนี้ก็เป็น18 81น่ะเลขมีตัวเดียวคอรอนี่แล้วตัวเออเลขล่าง
งวดนี้เนี่ย เอาถือให้หน่อยพ่อ
ก็บอกอยู่ได้ว่าเสี้ยนลูกล่างบ่ทุกคนนี่ถ้าซื้อก็ซื้อ 18 81เด้อตัวเก่งมัน
นิ่งๆนะพ่อนะพ่อจับ พ่อจับนิ่งๆนะพ่อนะ
บอกวางที่
พ่อเซียนเลขล่าง
อืม เออ
พ่อเสียนเลขล่างบอกพ่อ
อย่าอย่าไปซื้อว่านั่นมันใจตัวได้ซื้อได้หลายแล้วก็ซื้ออื่นซื้อน้อยๆเอา
ถอยหลังเลยพ่อ
เออ มันสิบ่ได้
เออ
มันสิบ่ได้เสียเงินเฮาหลาย
ครับผม
ตัวนี้เดาแต่ว่ายายหนึงจะเป็นคนโคราชว่าหนูว่าสิรู้เดาแล้วพ่อซั่นมันหาเทียมมันเป็นหลักสิบบ่ถือนี่
เป็นแนวทางนะครับผม อ
แม่นบ่ล่ะ
ื
รูดบ่ได้หาเทียมมันหลักสิบ
ม ครับ ครับ
มันเป็นได้ถูตัวมันเป็นได้คนละคือพอซื้อนี่พอสิบ่กลับเรียกเนี่ย มันบ่ถือนี่อืมเรื่องเสียมันก็ปีนท้องออก
ครับผม ก็เป็น ก็เป็นแนวทางนะครับของพ่อสมปองเนาะ
เออเอา อืมนั่นล่ะ
FC แคปหน้าจอไว้นะครับ
จำเออ อืม
ถ้าชอบแนวทางของพ่อนะครับ
ทุกคนนี่บ่ตัวบ่นั่นผู้ใดแล้วก็.